นี่ไปซื้อของกินจาก CJ มา อันนี้เป็นชายสี่โกนะคะ อันนี้เป็น product นะคะของชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนะคะ ที่เห็นไปตอนต้นนี้ก็คือบะหมี่หยกเป็ดย่างนะคะ อันนี้ 59 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะทำการคลุกเคล้าน้ำซอสอะไรเรียบร้อยแล้ว จริงๆมีน้ำจิ้มแล้วแต่ว่าไม่ นะฮะ เพราะว่าส่วนตัวคนชอบกินแบบอันนี้แล้วอันนี้มันในตลาดนะฮะ อร่อยเหมือนตอนที่กินในร้านเลยอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจิ้มไปพร้อมกับแบบตัวเนื้อเป็ดด้วย เนื้อเป็ดนี่คือแบบ นี่ อ่ะ ให้ดูเนื้อเป็ด นุ่ม เนื้อเป็ดนุ่ม ไอตัวน้ำซอสนี่ก็อุ้มรสชาติ ไอตัวน้ำซอสมันก็อุ้มมาดีนะ รสชาติคือเข้มข้นเหมือนจะได้กินร้านเลยอ่ะ มันด้วยราคาเนื้อเป็ด159 บาท แต่ว่าด้วยความที่ ถ้ากินน่ะ จริงๆมันก็จะแบบว่าไป ทีก็60ขึ้นแล้วนะอันเนี้ย เห็นอันนี้น่าสนใจ จริงๆมันมีอีก2แบบแต่ว่ามันหมดแล้วไง นี่ 10 เต็ม 10 รีวิวตามจริงไม่สตอรสชาติเหมือนตอนที่ไปทานในร้านเลย เนื้อเป็ดนุ่มไม่แข็งกระด้างไม่แห้ง แล้วก็น้ำซอสอุ้มตัวบะหมี่อ่ะบะหมี่หยกอ่ะ ผักก็คือแบบว่าไม่เหม็นเขียวกรอบอร่อย มีกระเทียม เจียวน่ะที่แบบว่า มาคลุกเคล้านะ มันก็ลงตัวได้ดี ต้องลองอันนี้ ที่ CJ Express จ้ะ